แม่นหยังน้อนี่น้อผู้เพิ่นบ่เคยเห็นผู้ใหญ่บ้านบ่นะพี่น้อง มาส่องคือแท้
เอาเขาไปเบิ่งติละเปิดประตูเขาไปเบิ่ง
ก็จะมาเหยียบคนป่วยนอนจากทางนี้ก็ได้มึงนะพี่น้อง จากคนเขา
พ่อไปถามเบิ่งดูล่ะแม่นบ่
ไปมึง
<laughs>
อยากเบิ่งกับเขาไปเบิ่ง
มันเพิ่นแต่แพรวพราวเพิ่นยังดีใจเพิ่นเห็นพ่อแหลมว่าหั้นเพิ่นย่างเข้ามาหา นี่เด้อันนี้แม่นแพรวหยังบุนี่
ผักอีแพ้วตัวนี้ผักแพ้วผักแพ้ว
โอ้ผักแพรวติ
มันมูชิวๆกินกับลาบ
โอ้ยมีคนเป็นมือกล้องประจำตัวเนาะผู้นี้เนาะโอ้ยคู่จิ้นเด้นี่
มาหอดแล้วพี่น้องสิพาไปเมือง โอ้ย มากินมาหยังโบ
คู่จิ้น
มาคืนเลี่ยกูสิพาไป
คู่จิ้น คู่จิ้นสายซูม
โบมาคืนเลี่ย
สายซูมบึงกุยตัวนี้
โอ้ ดึกบังไฟใส่หนาซะบ่
เอาแม่ ดึกแม่ของเขาเจ้านั่น
ปุกลุกวัชระเพชรบึงกุยซั่นเนาะ
พู้นน่ะ
คุยแห้งนะ
<laughs> อิหยังก่อแม่
คุยแห้ง
จักกุยบ่กุย
พี่น้องมาหอดแล้ว
อยู่เทิงอยู่เหนือลมพร้อมเด้บัดนี้เพิ่น
สำนักงานบอกไงพี่น้องน้องสากับบอกไงสะพ่อเป็นมีเลี่ยดำน้ำ
เรือซั้นดอก
เรือ
เออเรือ
เลี่ยติด
เรือดำน้ำเว้าดีเด้อเรือดำน้ำน่ะ
มันจะคือซุ่มหักแขนเห็นว่าบ่ได้ใส่ซุ่มก็ได้
เอาก็ยังว่าสายซูม ฟังแต่ชื่อเพิ่นเนี่ยสายซูมเนาะ
มึงหันไปทางบรรยากาศปลากล้วยเพิ่น อุ้ยลม
พี่น้องพาไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งอั่น
ปลาไฟ
ตัวสดๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวพี่น้อง
เดี๋ยว ต้นไผ่เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวว่า
ได้จักคลิปแล้วน้อผู้นี้น้อคลิปที่ห้าแล้วนะครับ
นี่มึง ที่สาม
โอ๊ย ลงรถได้สามคลิปแล้วพี่น้องขนาดขับรถพร้อมนี่ซั่วบ่ขับรถสิส่ำใด ปรมาจารย์ด้านการถ่ายคลิป
เดี๋ยวลงเรียกก่อนลงเรียกก่อน
เยอะแหลมมาหอดกองปัญหาร้อยคน
พี่น้องมาเบิ่งตัวแท้ๆเลาพี่น้อง
เอาแพรวพราวคิดว่าเท่าไหร่ ฮะ พี่น้องครับ15,000ขึ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับคาดว่าไรนี้นี่สาวน้อยปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองลำเพลินปะทะลำซิ่งคาดว่าสิมีคนซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้าไปเมืองประมาณเท่าไหร่เอา
โอ้ย15มีอยู่แล้วครับ15มีอยู่แล้ว
15,000นะ
มีอยู่แล้ว
แอบถ่ายแอบถ่ายพี่น้อง
FC บ้านนี่เขาเป็นห่วงลูกเต้าเขาอย่างนี้เขานั่งไปเบิ่งอยู่แล้ว เขาว่าให้ลูกเต้าเขา
ก็ลองเบิ่ง
นี่
FC สาวหน่อยกับอันแสงทองฟินแลนด์ใส่กันนี่เอา
นี่ นี่
ไปแล้วพี่น้องของแท้ไปแล้ว
ยายแหลม
เดี๋ยวเป็นหยังไปถามเหตุและผลเพิ่นเดี๋ยวเป็นหยังก็คือบ่ฮอดคือฮอดเป็นหยังคือบ่ฮอดก็ปัญหา
ฮะ
เป็นหยังคือบ่ฮอดก็ปัญหาเอาควบเก่าเจ้าของเบาดู
เป็นยังคือสิไป
เออ
ป๊าดตัวแท้ตัวจริงผู้ดีให้พี่น้อง
เป็นหยัง จัดเพิ่นฮอดเพิ่นสิกดหัวโล้นเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงมาเนี่ย
เพิ่นบนไว้เลย
ตัวแท้เพิ่นคือผู้ดีแท้อ้าย
ถ้าเลยก็ปัญหาสิกดหัวโล้น
เนาะ
คือท้อง
เพิ่นคือผู้ดีแท้
เต็มตัวเต็มตัวเดี๋ยวไปอยู่สาวหน่อย
นะครับรอ
เราน่ะเป็นหมอลำเราอยากอายเพิ่นเลยเดะอั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หรือว่าซื้อหนาค่ะ
คือใสคือออราคักแท้
เอาเป็นหยังคือบ่ฮอดก็ปัญหาเอาถามเราดู
มันบ่ฮอดเนาะ มันบ่ฮอดคนขี้คร้านเบิ่ง
โอ้ยเป็นสิมาค่ะ
เขาเบิ้งดูเหรอแมันบอ
เขาเบิ่งดูแล้ว
เดือนละสักเทือพวกนี้
เจ้าคือดูถูกพยาบาลฟินแลนด์กับแพ้วเผาเด้อ
บ่ได้ดูถูก
เออ
มองตามเนื้อผ้า
โอ
อ่า
้
จบ
เออ
อ่า
เนี่ย
ชัดเจนปะ
เออ
เอาถ้าเกินเก้าพันหาเลย
มาส่ำนี้ติพ่อแหลม
เอาสิคนของรถไหม
สิกดหัว
หัวโล้น
เสีย
บ่
จบเงินให้อีก500ต่อ2ต่อ1
เจ๊พ่อแต่หัวหลุน
งวดที่แล้วยายจืดแพ้แล้ว ยายจืดแถวรถ
แพ้แล้ว
แพ้แล้วเอาเกิดงวดที่แล้วกับ8,500ไงยายจืดมาบ่หอดไป
เออ
บัดนี้มัน11,000บัดนี้11,000เกือบ12,000งวดที่แล้ว
ศิลปินยกทัพขนาดนั้นเนาะสิบอกจังได
บัดนี้เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่หอด
เชิญชวนพี่น้องซื้อบัตรวันที่12ครับวันที่ 12ฮะ
เพิ่นว่า
อสเลย
อสอยอาสาติ
อีสานอสม
บัดนี้
ไม่ใส่
อสอยหยังกอย
ย่อมาจากอีสาน
โอ้มันตกเรือติว่าหันก็เห็นขี่เรืออยู่ดิ
อสมย่อมาจาก
อสม
ว่าสิว่าฟังอสอาศัยมู
อีหลี
ว่ามีอย่างคนเจ้าของจักแนว
เออ
เป่ากูยืมแม็กแน่สิใบสิก็เป่าแม็กแน่อันนั้นแน่
รับจ้าง
อันนั้นแน่
รับจ้างเฮ็ดเป็นบ่มาไลนะ
บ่หมายถึงว่า
รับได้เงินค่าจ้างแล้วก็ยืมแม็กหมู่พร้อม
ยืมแม็กมู
ป๊า
อันเฮ็ดบายสีกัน
อืม
ก็ยืมแม็กมูยืมอุปกรณ์มู
นี่เป็นจังซั่น
ที่มาคำว่าอสม
เว้ย ว่าพื้นแห้งแท้
ไหว้เด้อ เว้าเพื่อนไผ
อันมานำไผมารถกับมานำผู้นี้เด้อพี่น้องมารถก็ได้มาบ่ว่าเขาเจอใส่เขาขาพร้อม
เขา
โอ้ย
ใดเขา ต้องพูดกับผู้ลูกต้องพูดดีๆนะ
เออ
ว่าเขามีคนขับรถอยู่
ป๊าดอ้างแต่ว่าไอ้ผู้ขับรถเนาะ
เขาใส่บักหลายคนอยากบ่มีอะไรใส่น้ำเขา
อืม
ขากลับแล้วมันจะได้ยางเมื่อ
เอออ้างเขาไป
เออ
เห็นบ่ว่าอ้างเขาไป
ทำทาแบบว่าให้หมูเมื่อมืดก่อนเนาะ
เออ
แล้วก็ร้อย
คือจะอ้างว่ามีคนขับรถได้ยินบ่โชเฟอร์เขาว่าจังได
คนขับรถนะจ้าฉันว่าเป็นธรรมดานะจ้าฉันบ่ได้มาแบบ จ้า
แต่ว่าโชเฟอร์เขาบอกว่าให้ย่างเมื่อล่ะเด้
ฮะ
โชเฟอร์ว่าให้ย่างเมื่อพะนะ
พูดเลย
ไปทางเมื่อดอกอันกายกางเกงในอยู่แล้ว
โอ้ยป๊าด
บ่ได้เอาหยังมากพี่น้องกัน
พี่น้องวาสนาไม่เอาสมอแล้วมาใส่กางเกงในทางเรื่องนกท่าได้มื้อนี้
เพราะขึ้นรถไอ้โจ
เกงในอยู่แถวอั่นร้อยเอ็ดเราบ่ซื้อเด้อเรามาซื้ออยู่เรื่องพี่
ก็เลยแบบโอเคเอาจะเอาสั่น
เสื้อผ้าก็ซื้อแล้ว
จะพาก็ไม่ได้ยากดอกแล้วว่าโอ้
ว่าจะไปนอนบ้าน
ลุกขนาดนอกมาเตียนลุก
พัน ลุกทุ่น
ไปนอนบ้านของสิพาไปนอนหน้า
อันไปนอนบ้านพี่โบกะ
อุ้ยพี่โบ
ที่เฮาสิได้แบบว่ามีเสื้อผ้าคันกับแฟนใส่น้ำกันก็ได้
เอ้ยอย่าว่าเถอะ
คนละใส่กันเลย ได้โพด
ได้พวกลูกหุ่นดี
ผัวเมียเขาก็ใส่น้ำกันได้คือเก่า
หลังจากออกจากนี้พี่ขออสอไปน้ำไอการในบ้านนี้
ได้จ้าบ่
ไม่ได้เป็นมูนะรถไอ้รถหัวหน้ามัน
กับเปลี่ยนกันขับกันเลยด้วย
เอาว่า
สบายคอย
แต่ขี่อยู่ที่เอ็กเพนเดอร์น่ะอยาก
เออ
จ้างขาดตัวแล้วไม่ครับ
นั่งรถใหม่เลยพี่น้อง
ไปนอนใส่บัดนี้
ที่สองระดับ
บู๊ย
ไปหานอน
รีสอร์ทเธอใจเด้อ
ฮะ
เธอใจ
ไปนอนหน้าข่อยข่อยสิพาไปนอนหน้า ได้ยินอยู่ว่าบ้านข่อยอยู่ห่างนี่40โลนึงไปนอนบ้านข่อย
ยัง แต่ว่าอันก็คนไข้ให้ไปนอนบ้านเรา
ไปนอนแต่ก็บ่ได้ยาก
ไปนอนดิเพราะว่ากูลูกมีเมนูเด็ดเหมือนแรง
เอาอีหลีได้นี่ข่อยไปนอนเฮือนข่อยก็บ่ยากเด้
มื้อนั้นจะกันแล่นออกไปพุ่นแหม่ แล้วก็ทำบุญบ้านพระเจ้าก่อนติมื้ออื่น
เอาเนาะ
บ้านไอ้เข็มบ่
เออแต่ถ้าจะกันเคลื่อนไปบ้านเธอสิแม่
เออก็ได้จังซั่นก็ได้
เท่ากับมื้อแรงไปนอนบ้านไอ้
เออเนาะมื้อแลงมื้อเฮ็ดบุญหน้าไอ้เข็มแล้วจะไปบ้านข่อยบ่ซั่น
บ่ได้เอาเจ็บอย่าง
มื้อแอื่นเฮ็ดบุญมาในเชียงใหม่จะไปบ้านโบแล้วก็จะไปวัดมโนลม
เออ เอาสิไปจากมื้ออื่น
ถ้าไปไหว้อันองค์พระธาตุองค์
สิกลับจักโมงนี่
แล้วแต่อารมณ์
บ้านเที่ยง
มื้ออื่นนี่เป็นมื้อเลยแหละ
เอ้าบ้านข้อยคันเจ้าอยากเที่ยวเด้อมื้ออื่นเขาจะมีเวลาไปบ้านข้อยไหว้ภูพนมเลยเข้าธาตุพนมก็ได้มันติดกัน 30-40 โลหนึ่ง
ได้ มโนลมน่ะ มโนลมเขาให้ขึ้นหรือยัง
ขึ้นได้
ได้แล้ว
ไม่แต่ก่อน
ไม่ได้ปิด
ที่
ไม่
ไปตอนนั้นมันให้จอดรถ
ขึ้นบ่ได้เนี่ยหมายถึงว่าไม่ให้ขับรถขึ้นไปเองแต่ว่าเขามีรถโดยสารขึ้นให้ฟรีให้เราไปจอดลานจอดรถเขา
อ๋อโดยสารโอเคเข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็เสือกันนอนนี่นะมื้ออื่นนี่
แม่น ไปบ้านไอ้เข็มไปกินข้าวบ้านข้อยหรือบ้านไอ้เข็มนี่
บ้านไอ้เข็มว่ามีเมนูเด็ดสิเฮ็ดให้คนขับรถกิน
อืม
เพราะว่าบ่
ลาบ
คันซั้นเรือนข้อยบ่เฮ็ดแนวกินเด้อซั้น
อันนี้สั่นต้มปลาไหล
บ่แม่น
เอา
ทอดใส่กรอกกับบักพริกดิบ
มื้อแลง
มื้อแลงบ่เรือนไอ้เข็มน่ะ
เอาสิเบิ่ง
บ่ทันได้สรุปกันอยู่
เขา
เออเดี๋
มาบ้านแสงทองฟินแลนด์เขาคือมาถ่ายกันเองเขา
ยวฟังสรุปอีกเทื่อหนึ่งเนาะซั้นเนาะ
เออก็บ่ไปใส่เพิ่น
คือว่าไปถ่ายกันอยู่บ้านแพงคือว่าถ่ายเพิ่น
เอ้า
เอานี่เป็นคลิปเปิด
สองบ่สองใหญ่
ห่างกันมื้อเดียวเราก็คิดฮอดกันเนาะ
สองใหญ่ไหม
แม่นหรอกไปถ่ายนำเพิ่นมันคอนเทนต์มันสิซ้ำเพิ่น
เออ
แม่นให้เพิ่นทาย
เพิ่นสัมภาษณ์อยู่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งช่องใหญ่ซื้อบัตรในช่องใหญ่เรา
เออเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งทางพู้น แม่นเขาก็เบิ่ง
ก็รีแลกซ์ กับดาราสาวประจำทีมงาน
ค่ะ แฟนมึงก็พูดให้กูดีใจหน่อยที่พี่โบ
แฟนผู้ข้าอาบนั่นบ้าอิหยัง
พี่โบครับ
เอาไปขึ้นเรือไททานิคไว้แล้ว
พี่โบไปแล้วเรียกเขาสิหักมันเป็นโยนโยน
แต่ แล้วเขาสิลง อ๋อ
โยนแบบใด เอ้าอิหยังคือไปชี้หน้าเขา
มาเคลียร์กันเดี๋ยวนี้เลย
เออ คือว่าจั่งซั้น
อีหยังอี
เธอบ่สวยเธอลบได้บ่
เคลียร์อย่างบอกว่า
บ่แม่นเธอต้องเว้าใหม่จั่งซี้เธอบ่กุยคือฉันเทิงลบได้บ่
เคลียร์หยังบัดนี้
พูดฉันจะกินกัน
เอา
หมู่ฉัน
หมู่ฉันฉันสองคนติ
นี่
น้ำลายเข้าตา
เป็นบ่อบัดนี้
ระวังเด้อโบมึงระวังเขาเป็นกรดนะจ๊ะ
เป็นบาดทะยัก
รอแรงโพด
เป็นน้ำลายเป็นกรดอิตวีอิเตอร์
เอ้า ทางบ้านเขาคือเย็นแท้เอ้า
เย็น
บ่
เอามันอยู่ในกลางท
แรง
มันสิหนาวแล้วเดะ
งไหม
ก็นั่นล่ะมันเย็นแหม
บ่
บ่มันลมหนาวหนาว
บ้านข้อยยังลมคักกว่านี้บ้านข้อยน่ะ
ติ
ทั้งมุกแฮ่งคักกว่านี้บ้านข้อยเดี๋ยวสิไปบ้านข้อยมื้ออื่น
ลมนะ
พวกฉันจ้างเธอโดดน้ำ
พี่ปุ๊กไปบ้านข้อยมื้ออื่นข้อยพาไปทุ่งนาไปบ่
มาไหม โอ้ยโบ สิให้ฉันนั่น ไปทงโอ้ย ไปเรียนทง
เอานาข้อยคักกว่านี้ข้าวงามแรงนาข้อยนั่น
ไปเก็บบักพริกติ
ถ่ายไปครับ
บ่มีบักพริก
เขาถ่ายเหรอเจ๊
สิพาไปอั่นเบิ่งไร่เบิ่งนา
อืม
เก็บบักถั่วปีมาตำ
ไปซื้อกางเกง
ตอนนี้ลูกน้องเขาก็สิอยู่ทางนอกที่ล่ะเว้า
อยากให้ตาเฮาไปเห็นไปให้พ่อให้แม่เห็นโต
อิหยังก่อน
นี่ อยากให้เฮาไปให้พ่อให้แม่เห็นโต
ปีนี้ข้อยบ่จ้างคนเกี่ยวข้าวเดะเจ้าเด้อมาเกี่ยวให้มันแล้ว
โตนี่เขาสิซื้อไปไถนาหรือเปล่าวะ
จ้างไปเกี่ยวเขา
เออ
เขาไปเห็นโตนี่คือแบบเขาไปให้ไปไถพาไปไถนาหรือเปล่า
ฉันว่าเป็นไก่ไตไถบ่ได้
บ่แม่นตัว
ไก่มันไถหน้าบ่ได้
แมว
แม่นุ่ยเลาแฮ่งบอกว่าสิกินข้าวหวดหนึ่งว่าซั้นโอ๊ยไปเรือนข้อยนะบอกให้นี่เด้ผู้นี้
ไผ โพดพ่อกินข้าวไปกินข้าวเป็นหวดพุ่นติหนู
กระเป๋า กระเป๋ากุชชี่เด้อ
ข้อยก็เลยสิให้แม่อั่นเลาไปสีข้าวเพิ่ม
ใช่อ่ะ
กระเป๋าจุชชี่จุชชี่
ก็มีกระเป๋ากุชชี่กุชจี้นู่นแท้
เจ้าทำเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ผู้ซุกใส่พี่น้องผู้เพิ่น
ว่ากูจักสิฟังทางใดกูกล้องหลายหลาย
อั่น
คอยเริ่มบ่ได้ทาย
ซุกใส่กันอยู่นี่
ฟังทางใดบุ
จัก
จักสิฟังทางใด
ช่องอ้อมข่อยซัน
คือจังอันเฮาคือจังสิมาลุ่มตีทุกข่อยนี่แม่คนละย่าน
ข่อยนี่เวลาสิเฮ็ดหยัง
เอาพี่น้องปองไปยังพอกันไหมคลิปนี้คือมาพอกันโซเลขี่เขียวกันซื่อๆโซเลพี่น้องทั้งบ้านแพงมาฮอดบ้าน
ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวไปทายทางไหนดีกว่า
ฟินแลนด์แล้ว มื้อแลงเจอกันค่ะพี่น้องคะคณะสาวน้อยเพชรฟินแลนด์นะคะมื้อแลงนะคะ
เออๆๆ มีบัดนี้เว้าภาษาลำภาษาอังกฤษได้เพชรฟินแลนด์นี่
พอกัน แมนค่ะ มือคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า
ครับพูดอะ เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปสักก่อนนะครับ ติดตามช่อง YouTube วัชระมื้อแลงประมาณ
สาม
20 คลิปนะครับมื้อแลงถ้าเบิ่งโหลดนะครับ
จ้ะ
การชัย100คลิปบวกเอา20ก็พอเพราะว่า
ฟาดกล่องคือเบิร์ดเลยเบิ่ง
โอ๊ย
ตัวบ่เสร็จนั่นน่ะสู
เอาเนี่ยมันจังเลี้ยว เอาพี่น้องเว้าต่อนะครับบางอันเซ็ตกล้อง
แล้ว
เอา
เออฉันเลยบานาฉันก็เป็นมัว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฉันวิ่งนานาฉันใส่กระ
เออเอา
ๆฮะ
ดอติ
อยากขอท่านเท่าก็เลย
ข่ อยบ่ลบเด้อนี่ข่อยลงเลยเด้อนี่ พี่น้องจั่งได้หัวเพิ่นมัก
เอ้าธรรมศาสตร์เนาะ
เออวันนี้คือแจ้งเลยวันนี้
เออแม่น แจ้งแล้วเซ็ต
แจ้งแล้วเนาะแต่โดนบุญไป
คันบ่มีผู้ท้วงข้อยก็บ่เซ็ตเด้อว่าหั้นข้อยก็ถ่ายแล้วเด้อข้อยย้านบ่ทันหมู่พี่น้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ย่านมาทันกัน ย่านมาทันกันใช่บ่
ฮัลโหล
คลิปแล้วชมคลิปต่อไปอีกนะครับบนเวทีแล้วก็หลัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะคะ
จ้า
เวทีแล้วข้างเวทีหน้าเวทีพี่น้องสิเห็น
จ้า
มีเวลาถ่ายบอ
ทุกมุมเลยมื้อนี้ กับช่อง YouTube วัชระลำเพลิน OFFiCIAL นะครับพี่น้องลำลาไปก่อนครับ
มีเวลาถ่ายบอ บ่มีเวลาถ่ายเลย